สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง James Sense ครับ วันนี้เนี่ยอยู่เกม Tom and Jerry Chase อีกครั้งนึงครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนเพื่อนเนี่ยเล่นเจ้า Lightning นะครับ ซึ่งเป็นแมวที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวที่เก่งที่สุดในตอนนี้แล้วนะครับสำหรับฝ่ายแมวนะ โอเคจะเป็นอย่างไรเนี่ยเราลองไปชมกันในตัวเกมนะครับผม อ่ะตอนนี้เนี่ยก็เข้ามาสู่ตัวเกมแล้วครับ รู้สึกเหมือนบ้านจะเปลี่ยนไปอีกแล้ว ซึ่งผมต้องขอบอกกันนะว่าด่านนี้เป็นตาแรกของผมเลยนะ สงสัยเวลผมน่าจะถึงแล้วหรือเปล่า เปลี่ยนด่านอีกแล้ว เอออาจจะไม่ชินนะครับด่านนี้ผมไม่แน่ไม่แน่ใจเลยว่าจะชนะหรือเปล่า ต้องขออภัยด้วยนะ ถ้าคลิปนี้ลงก็น่าจะชนะนะครับ โอเคได้ตัวหนึ่งครับ แล้วก็อัพเป็นเอ่อ skill ที่หนึ่งก่อนนะครับ อัพเป็น Lightning ก่อน ซึ่งถ้าอัพเป็นเลเวลสองเนี่ยมันจะสามารถ warp ไปข้างหลังหนูที่เราเห็นได้นะครับ โอเค ปึ๊บ เก็บของมาก่อนครับ เยอะของเยอะจัง map กว้างมากเลยนะครับ เอ้ย แต่ก็เป็น เอ้า เหยียบกับดักตัวเอง แต่ก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับเจ้าแมวของเรานะครับ เพราะว่าผมจะได้จับหนูมาขังไว้ไกล เอ้ย ข้างบนนะครับ ขึ้นไปไงวะเนี่ย โอเค ค่อยๆเล่นไปนะครับ ค่อยๆดู minimap ไปด้วย โอ้ย น่าจะเข้ารูกันได้ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้น เอ้ย มันลงมาเนี่ย โอ้ย แฟดปิดทางครับ อุ้ย ได้อยู่ ได้ได้อีกตัวหนึ่ง ได้อีกตัวหนึ่งไหม นี่ นึกว่าได้อีกตัวหนึ่งครับ ก็ได้มาทั้งหมดสองตัวนะครับ เอ้ย เอาเองมาถึงก็จะโดนแล้วเหรอ เดี๋ยวตั้งถังขยะวางปิดกั้นไว้นะครับ เราก็จะวาร์ปไป อ้าวติดถังขยะอีก ตรงนี้เนี่ยมีชีสอยู่ก้อนหนึ่ง มันน่าจะมา มาปะวะ ไม่มานะครับ เดี๋ยวเรากินนมก่อนแล้วกัน ซึ่งเจ้าไลนิ่งเนี่ยมีความสามารถคืออัพ passive เป็นเลเวลสองเนี่ยจะไวมากๆนะครับ และยิ่งกินนมเนี่ยมันจะไวมาก ชึบ ตอนนี้ยังไม่สามารถวาร์ปไปหลังหนูได้นะ ต้องใจเย็นๆนะครับ อืม อืม โอเค ได้ตัวหนึ่งครับ เล่นเทคนิคเดิมครับ เทคนิค เอ่อ เทคนิคเฝ้านะครับ เพราะว่าเจ้าไลนิ่งเนี่ยมันต้องอัพเป็นเลเวลสองกันเนี่ยมันถึงจะเก่ง เพราะฉะนั้นนะครับไลนิ่งนะครับ เป็นตัวที่เฝ้าดีมากๆ เพราะว่าสามารถวางถังขยะได้ ถ้ามันมาช่วยเพื่อนมัน หนูที่ถูก เอ่อ หนูที่ถูกช่วยเนี่ยก็จะล้มอีกทีนึงนะครับ ถ้าโดนถังขยะนะ เป็นตัวหนึ่งที่ดีมากๆครับสำหรับการเฝ้านะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมขอ ปาใส่ไว้ตรงนี้แล้วกัน โอ้ย เดี๋ยววางถังขยะ เดี๋ยวต้องขึ้นไปรีบขึ้นไปวางถังขยะครับ โอ้โห วางถังขยะไว้ครับ มันไม่น่ามาช่วยเพื่อนมันได้ละ หวดไปอีกทีนึงครับ จับได้อีกตัวหนึ่ง เอาอีกตัวหนึ่งขึ้นไปขังก่อนเห็นไหม คือช่วยได้ปุ๊บแล้วก็จะล้มปั๊บนะครับ เพราะว่ามันวางถังขยะไว้ไง แล้วจับอีกตัวนึงครับ แล้วให้ช่วยไปอีกทีนึงครับ เราก็จับไปอีกตัวนึงครับ แล้วเราสามารถ จับได้อีกตัวนึงครับ ช่วยไปครับ แล้วเราก็จะวางไปอีกตัวนึงครับ เราจะวับไปอีกตัวนึงครับ ปุ๊บ ตบไปอีกทีนึงครับ โอ้โห คอมโบมากครับ ตอนนี้ ก็หนูบินไปตัวนึงแล้วครับ เรารอวิ่งตามไปเรื่อยครับ เราสามารถวาร์ปไปจับมันได้นี่ครับ เห็นไหมครับ แล้วเราก็ วาร์ปไป ปุ๊บ งงงงมาได้ไง โอ้ย เราตามไปเรื่อยครับ เราจะ warp เอานะครับ เราจะไม่ต้องรีบต้องร้อนอะไรครับ เพราะว่าเราเนี่ยสามารถ warp ได้ แล้วก็ goodbye อุ้ย มันกระโดดทันครับ ไอตัวนี้น่าจะรู้ skill ของเจ้าตัวนี้ดีนะครับ เออ วิ่งไปวิ่งไป แล้วเราก็รอมันไปครับ วางถังยาก่อน ปึ๊บ Lightning ตบไปทีนึงครับ เรียบร้อยครับ ถูกจับได้อย่างง่ายดายครับ โอ้ย สไปค์โอ้ตบไปทีนึงครับ warp แล้วตบ เล่นง่ายครับตัวนี้ อัพเป็นสามเลยนะครับ มันจะ เอ่อ อะไรนะ คือมันดีขึ้นนะครับ มันสามารถ warp ไปข้างหลังหนูได้ เออ ใช่ warp ไปข้างหลังหนูนะครับ สามารถอัพไปได้ ที่จริงผมต้องอัพ passive ไว้หน่อยนะครับ เนี่ย แต่ก็เฝ้าก่อนนะครับ เล่นง่ายนะครับ ถ้าใครที่อยากซื้อแมวแล้วถามว่าเจ้านี่กับเจ้าตัวฟองเนี่ย ตัวไหนดีกว่ากัน ผมก็ขอบอกเลยว่า
お前はもう死んでいる。何？
เฮ้ย แย่แล้ว ตีเป็ดน้อย เอาไม่หนีล่ะ โอ้ย ผมเนี่ย เฮ้ย ไม่ไม่เอาเก้าอี้ตัวนี้ เอาเก้าอี้ตัวนี้ครับ เป็ด <laughs> ขอโทษ วางถังไปครับ เพื่อไม่ให้มันมาช่วยนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยต้องรอมันมาช่วยก่อนเราค่อยวางถังนะครับ เพราะว่าหนูเนี่ยมันก็จะล้มไปอีกทีหนึ่งอ่ะ คือมันช่วยไปมันก็ล้มอยู่ดีนะครับ เห็นไหมล้มอยู่ดีนะครับ แล้วก็ล้มสองเลยทีนี้ ง่ายอ่ะ ตอนนี้ง่ายเลย เจอหนูแรงโกด้วยนะครับ ตอนนี้ แต่รู้สึกเหมือนว่าเขาจะสู้เราไม่ได้เลย ตบ เอ้ย เป็ดอีกแล้ว ขอโทษ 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 คือเพื่อนอย่าไปทำเป็ดนะครับ ไม่งั้นเนี่ยมันจะเป็นอันตรายกับตัวเรามากกว่านะครับ ไรนิ่งตบไปทีนึงครับ เรียบร้อยครับ ก็เป็นฝ่ายชนะแล้วนะครับ ง่ายมาก ว่าเดี๋ยวขึ้นไปวางแล้วก็ชนะแล้วเนี่ย ปึ๊บ เป็นหนูที่ผมเล่นแล้วก็รู้สึกว่าเล่นง่ายที่สุดละ เอามันขึ้นไม่ได้สักทีละ ชึบ ไม่เป็นไรครับ ยังไงก็ชนะ ปึ๊บ ปึ๊บ ให้เขาหนีไปกัน ลองลองให้เขาหนี ตบไปอีกทีนึงครับ <laughs> ง่ายมากครับ เดี๋ยวเราไปเจออีกเกมนึงแล้วกันเนาะ ก็ถ้ากดจบเกมนี้นะครับ รู้สึกเหมือนว่ามันจะไวเกินไปซะแล้ว มาต่อกันในเกมที่สองนะครับ เปิดมาก็ได้หนูตัวหนึ่งเลย เดี๋ยวเราตบอีกทีนึงครับ คือตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆอาจจะเห็นว่าผมเนี่ยอัพ skill passive มาก่อนนะครับ ก็คือผมเนี่ยลองไปอ่านดูแล้วนะครับ ก็คือถ้าผมสามารถตบหนูที่ติดสัญลักษณ์ได้เนี่ย ก็จะได้พาร์ท เอ่อ ได้ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็อัพเป็นทางด้านของถังขยะมาก่อนนะ อ่ะเดี๋ยวขอเอาหนูไปปักไว้ก่อนครับ ตรงนี้มีชีสด้วยครับ ทางนี้เนี่ยเป็นทางที่ดีมากๆเลยนะ เพราะว่าเราเนี่ยสามารถคุมหนูได้แล้วนะครับ ตอนนี้สามารถคุมหนูตัวนี้ได้แล้ว เอ้ย มันหนีได้ไง ตามไหมครับ ทัฟฟี่ไอ้ทัฟฟี่จะไปไหนเนี่ย ตามทัฟฟี่ตัวเดียวครับ อุ้ยตบไม่ทัน อืมถ้ามี warp นะโอ้โหโดนอันนี้ด้วยครับ โอเคเอาตัวตัวนี้ไปก็ได้ครับ แล้วก็อัพ skill เอ่อ warp ปาหนึ่งครับ เพื่อเราจะสามารถตามหนูได้ในระยะทางตรงนะสามารถตามได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรากลับไปวางที่เดิมครับเล่นเก้าอี้ตัวเดิมนะครับเพื่อให้หนูเนี่ยบินไปไวๆนะยิ่งหนูเหลือน้อยเท่าไหร่เราก็จะยิ่งได้รับชัยชนะง่ายขึ้นเท่านั้นนี่ครับ เมื่อกี้ทัฟฟี่เนี่ยมันมีความสามารถออกได้เหรอผมไม่แน่ใจนี่ครับ อ่าเดี๋ยวถ้าหนูขึ้นมาเนี่ยผมก็จะวางถังขยะนะคือผมจะยอมให้มันช่วยเพื่อนไปนะครับผมก็จะพยายามปั๊มเก้าอี้เนี่ยให้มัน เอ่อโดนง่ายๆนะครับโดนไวๆ เก็บอันนี้ ปลาจะโดนตัวเองไหมวะเนี่ย เออ มีสิทธิ์โดนตัวเองอยู่นะครับเพราะว่าอยู่ตรงนี้อ่ะปล่อยเขาครับนะตอนนี้เนี่ยหนูก็ผลักชีสไปได้อันหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวมันก็ต้องมาช่วยเพื่อนมันอยู่ดีนะครับเดี๋ยวยี่สิบสามวิน่าจะมานะเฮ้ยเราเจอกับดักนี่ว่า เอากับดักหนูดีกว่าครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ยวางผิดที่อือหือเหยียบ เหยียบแก้วของตัวเองตลอด ขึ้นไม่ได้ทางนี้ขึ้นทางนี้แล้วกัน เอ้ยมันหนีได้ไงวะ ฟัส หืม หนีไม่รอดหรอก บุ๊บโอเคได้หนูมาครับ ไปเอากลับไปเก้าอี้ตัวเดิมน่าจะบินแล้วนะตอนนี้เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ย ระยะเวลาโดนไปเยอะเหมือนกันนะมีนมอยู่ตรงนั้นด้วยนี่ครับ คือไม่มาช่วยเพื่อนมาเลยนะทำไมหนูตานี้มันเล่นแปลกๆโอเคบินไปแล้วครับแล้วก็อัพ skill Flash มาทีนี้เนี่ยผมก็จะแข็งแกร่งแล้ว ขอวางทิ้งไปเลยครับผมจะกินนม จะไปล่าหนูต่อแล้วกันนะครับ เมื่อกี้เฝ้าแล้วไม่มีใครมาช่วยเลยนะครับ คือถ้าหนูเล่นแบบนี้เนี่ยคือผมชนะง่าย หนูเล่นไม่ช่วยกันนี่ผมชอบมากเลยปึ๊บ แล้วก็โอ้ย ยังไม่ทัน warp เลย วางถังขยะดักไว้ก่อน อือหืออะไรนะ เอ้ยหนูโดนไปตัวนึงครับอ้าวเรียบร้อย คาร์บอยก็คาร์บอยเถอะล้มนะคาร์บอยล้มนะ ตบไปทีนึงครับ จับตัวหนูมาได้ตัวเอ้ยวางนี่แหละนะครับให้มันช่วยกันง่ายๆ ฟึบ ปึ๊บตบไปอีกทีนึงครับ หนูมันจะออกมาช่วยกันไหมงั้นผมไปละ ไม่ออกมาช่วยกันผมไปละ โอเคมัดอีกตัวนี้ครับแล้วก็ถังขยะวางไว้ครับ ปึ๊บ โดดไปไม่พะโดดไปไม่พ้นนะเพราะว่าผมเนี่ยวางถังขยะไว้แล้วนี่ครับไม่มีทางโดดไปได้อย่างแน่นอนแล้วก็วับไปตบอีกทีนึงครับหืมรอดวะ วางไว้ปึ๊บเหยียบ โอ้โห ไม่เป็นไรครับค่อยๆเล่นไป วับตามไปดิปึ๊บอือหือไปเอาตัวนู้นครับ เราเน้นตัวเดียวครับ ต้องตามไปให้ทันครับรอเวลาของ skill cooldown มาครับ ให้นายหลบไปก่อน หลบได้หลบไปแฟดมาครับเรียบร้อยครับโดนไปอีกทีนึงครับ คือน่าจะโดน skill ของเอ่อคนที่ตื่นขึ้นมานี่ครับ เราจะกลับไปเก้าอี้ตัวเดิมไม่ทันละไม่เป็นไรครับไอ้เก้าอี้ตัวเดิมน่าจะบินเอ้ยยังไม่บินนี่หว่า แต่ไม่เป็นไรครับเราไปเล่นเก้าอี้ตัวใหม่ก็ได้ไกลเกินแล้วขี้เกียจไปแล้วนะครับ โหตัวนี้ก็ไกลว่ะ โอ้ยตัวนี้ไงใกล้ๆมัดไว้แล้วกัน เดี๋ยวมันก็มาช่วยเพื่อนมันครับ อันนี้เนี่ยถ้าเจอแมวเล่นอย่างนี้เนี่ยมันเล่นยากจริงๆนะครับ แล้วก็ถ้าเออผมก็จะลองทำคลิปดูนะว่าถ้าไม่เฝ้าเนี่ยมันจะเล่นยังไงคือมันเล่นยากนะถ้าไม่เฝ้าจริงๆถ้าแมวไม่เฝ้านะครับเพราะว่าหนูเนี่ยมันมีสี่ตัวไง มันเป็นปัญหาตรงนี้นะครับผมอยากให้สองสี่มากเลยนะ รอไว้ครับสี่สิบเอ็ดวิครับน่าจะมาช่วยเพื่อนอย่างแน่นอนถ้าไม่มาก็แพ้ครับ เพราะว่าเจอกับไลนิ่งแล้วเนี่ยก็ควรจะเหลือสักอ้าว หนูน่าจะมาแล้วเอ้ยสไปซ์สไปซ์ เฮ้ยสไปซ์อืม Lightning Fast อุ้ยสไปซ์โอ้โหโดน skill ทุก skill ครับ วิ่งไปแล้วก็แฟดดูดิไม่เจอแล้วฮะสไปซ์แม่ง คือผมไม่ได้ใส่บัตรเอ่อเป็นเพื่อนกับสไปซ์มานะ โอเคปล่อยตัวนี้ไปครับ เราจะไปล่าตัวข้างบนเนี่ยตัวที่เอาชีสไปแล้วนะครับ คาร์บอยเจอรี่ บับไปทีนึงครับ วางถังก่อนมา อ้าว คือถ้าเล่นห้องนี้เล่นยากผมบอกเลยไม่ว่าจะแมวหรือจะหนูก็เล่นยากเหมือนกัน มาแล้วมาแล้วมันตื่นแล้วมันตื่นแล้ว ชึบ ให้หนูหายไปไหนอีกตัวหนึ่งวะ เดี๋ยวผมขอเอานวมไปไว้ตรงชีสแล้วกันนะครับ ชึบชึบชึบ แฟดไปปุ๊บตบไปอีกทีนึงครับ โอ้ยโอ้ย โอ้โหโดนครับ โดนจนได้ เดี๋ยวแฟดข้ามห้องได้ไหมเดี๋ยวลองเช็คให้ดูนะครับแฟดข้ามห้อง อ้าวแฟดได้แฟดข้ามห้องได้ครับไปแล้วเอาไปนู่นแล้วเอ้ยคนมาตื่นแล้ว เรียบร้อยครับ ผมเนี่ยเรียบร้อย ตบไปทีนึงได้ไหม โอเคได้อยู่ครับ รีบลงไปเก้าอี้ตัวล่างครับ อ๋อโอเค ไอ้อัศวินตัวนี้มันตามมาเราจังวะ หนูตัวไหนวะที่เออใช้เกาะได้ผมไม่แน่ใจนะเพื่อนๆคนไหนในที่เล่นหนูเนี่ยคอมเมนต์บอกผมหน่อยแล้วกันนะเพราะว่าผมเนี่ยเจอบ่อยแต่ก็จำไม่ได้นะว่าหนูตัวไหนเนี่ยมันเข้าไปเอ้ยทัฟฟี่นี่หว่าน่าจะเออน่าจะท็อฟฟี่เออทัฟฟี่นะครับ ต้องออกมาช่วยเพื่อนครับ แล้วก็วางถังไว้ช่วยไปเลยเพื่อน ช่วยไปก็ล้มอยู่ดีครับคือมันสู้ยากครับเจอไลนิ่ง เรียบร้อยครับจะช่วยเพื่อนอีกไหม ตอนนี้ชุดเกราะของเจ้านี่ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ผมขอล่าเลยแล้วกัน แฟตตบอีไม่มีครับ อยู่ข้างล่างนะ เรามีไม้ตีอยู่นะครับขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา โพอี โพวางถังขยะ เรียบร้อยครับหนีผิดทางเอ้ามุดถังไปอีก โอ้โหแล้วไกลด้วยนะเนี่ย เดี๋ยวกลับไปที่เดิมเอ้ยลุงนี้หน้ามุดกลับมามาก ขึ้นไม่ได้วะ ไม่ได้แล้วเพื่อนๆไปทางใหม่ก็ทางใหม่ อืม เอาแกนี่แหละ ไกลอยู่นะครับมันน่าจะมาไม่ทันแล้วมั้ง เฮ้ยอ๋อนี่ไงมันมีตุ่มขึ้นตรงนี้ ไม่ได้ครับ อ่ะตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แล้วกัน ห้าสิบวิเลยฮะ แต่ไม่เป็นไรครับรอไป น่าจะได้อยู่นะ โอเคขอแฟตไลนิ่ง ท่านี้นี่มันแรงจริงๆชึบ วางถังปลาไปครับแฟตอืม อ้าวตายได้อย่างเงี้ยแฟตไลนิ่ง เอางงงงงงมาได้ไง โอ้โหแม่ง ทัฟฟี่นี่มันตัวป่วนเราจริงๆครับ Lightning Fat อี มันหนูถูกช่วยไปออกจากจรวดอีกแล้วครับ อืมหืมหืม Lightning Fat ตุ๊บโอ้โหมันหนีเตียนยัง แต่ตามไปเรื่อยครับเราคาดเดาทางที่มันจะไปเราก็ไปได้ครับ แล้วก็ Lightning Fat ตุ๊บนี่ เดี๋ยววางถังขยะตรงนี้ก่อนแล้วกัน ตามไปครับตามตัวเดียวขอเล่นทัฟฟี่ก่อนแล้วกัน นะนาย โอ้โหป่วนเราจริงๆ ตึ๊บ ไม่ได้ครับ เฮ้ยไม่โดนว่ะ อือหือไม่โดนว่ะ Lightning Fat อีไม่โดน ทัฟฟี่มันจะเซียนเกินไปแล้วนะ โอเคจับทัฟฟี่ได้ไปเล่นเก้าอี้ตัวเดิมเลยครับอย่างนี้ ขออัพถังขยะมาเลยแล้วกันนะครับจะสูญเสีย เอช พี เยอะมากๆตอนนี้ อ้าวปิดประตูไว้นี่ว่ะ โอ้โหสไปค์อีกแล้วครับสไปค์ตัวเดิมตัวดีเลย Fat Lightning ปึ๊บโอเคจับหนูได้อีกตัวนึงครับไอ้ผมโผล่ห้องนี้เลยเหรอ ไอ้ขึ้นมาข้างบนเลยเนี่ย มึนอะ โอเคหนูเออก็เป็นฝ่ายแมวที่ชนะแล้วนะครับโอเคไว้เจอกันในคลิปใหม่คลิปหน้านะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็สวัสดีครับผม